CMG Podcast สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ CMG Podcast กับผมดร.พันธการธานนท์นะครับ เรายังอยู่กับเรื่องราวของสามก๊กผ่านหนังสือเรื่องสามก๊ก Romance of the Three Kingdoms ฉบับย่อเรียบเรียงโดยสาละบุญคง เดินทางมาถึง อี พี ที่ ยี่สิบเก้า ตอนนี้ยังอยู่กับเรื่องราวของกวนอู มาร่วมลุ้นกันต่อนะครับว่าจะเกิดเหตุอะไรบ้างกับกวนอู ติดตามได้ใน CMG Podcast วันนี้ครับ ตอนกวนอูหักด่านสังหารหกขุนศึก ฝ่ายอิกิ๋มเมื่อไปทัพกับกวนอูนั้น รู้กิตติศัพท์ว่าเล่าปี่ไปอยู่กับอ้วนเสี้ยว อิกิ๋มจึงเอาเนื้อความบอกแก่โจโฉทุกประการ โจโฉได้ฟังดังนั้น ก็ไม่มีความสบาย จึงสั่งให้เตียวเลี้ยวไปสืบดูว่า กวนอูรู้ข่าวเล่าปี่แล้วจะคิดอ่านประการใดบ้าง เตียวเลี้ยวก็ลาโจโฉไปหากวนอู แล้วกลับมาแจ้งว่ากวนอูกำลังจะมากระทำคำนับเพื่ออำลามหาอุปราชไปหาเล่าปี่ โจโฉจึงว่าเราจะคิดอ่านหน่วงเอากวนอูไว้ให้ได้ ในขณะที่กวนอูกำลังตรึกตรองถึงการต่างๆอยู่นั้น คนรับใช้ก็พาอาคันตุกะรายหนึ่งเข้ามาพบกับกวนอู กวนอูจึงถามผู้มาเยือนรายนี้ว่า ท่านชื่ออะไรและมีธุระสิ่งใดจึงมาหาเรา ตันจินจึงบอกว่า ข้าพเจ้าชื่อตันจินเป็นทหารอ้วนเสี้ยวบัดนี้อ้วนเสี้ยวให้ข้าพเจ้าถือหนังสือของเล่าปี่มาให้ท่าน กวนอูได้ฟังดังนั้นก็มีความยินดีจึงรับเอาหนังสือมาอ่านดู ครั้นกวนอูทราบความในหนังสือแล้วก็ร้องไห้ เนื่องจากข้อความของเล่าปี่ในหนังสือนั้นเต็มไปด้วยการเสียดสีและตัดพ้อในทำนองที่ว่ากวนอูลืมคำสาบานในส่วนท้อเสียแล้ว กวนอูกล่าวกับตันจินขึ้นว่าเมื่อเราจะเข้าไปอยู่กับโจโฉนั้นเราก็ได้ว่ากล่าวข้อสัญญาไว้กับโจโฉถึงสามประการ ครั้นรู้ข่าวเล่าปี่ บัดนี้จะรีบไปตามสัญญา คนทั้งปวงก็จะล่วงครหานินทาได้ จำเราจะคิดผ่อนผันลาโจโฉเสียให้เป็นทีก่อน ถึงมาดว่าโจโฉมิให้เราไปก็จะไปให้ได้ แล้วกวนอูก็แต่งหนังสือตอบเล่าปี่ มอบให้กับตันจิน ตันจินก็ลากวนอูไป กวนอูจึงเอาเรื่องราวที่ตนได้สนทนากับตันจินไปเล่าให้พี่สะใภ้ทั้งสองฟัง จากนั้นก็ไปหาโจโฉเพื่อที่จะลาไปหาเล่าปี่ ขณะนั้นมีคนเอาเนื้อความไปบอกโจโฉว่า กวนอูคิดอ่านจะลาไปหาเล่าปี่ โจโฉจึงให้ปิดประตูตึกเสีย แล้วเขียนหนังสือปิดไว้ที่ประตูตึกว่า มหาอุปราชไม่สบาย กวนอูครั้นมาถึงประตูเห็นเช่นนั้นก็กลับไปที่อยู่ ครั้นรุ่งเช้า กวนอูก็ไปลาโจโฉอีก แต่ประตูบ้านโจโฉ ก็ยังคงปิดอยู่เช่นเดิม กวนอูจึงไปหาเตียวเลี้ยว นายประตูก็มิให้เข้า บอกว่าเตียวเลี้ยวป่วยอยู่ กวนอูจึงคิดว่า โจโฉทำทั้งนี้แกล้งจะมิให้เราไปหาเล่าปี่ กวนอูจึงเขียนหนังสือขึ้นหนึ่งฉบับ โดยที่ในหนังสือมีเนื้อความเป็นการขออำลาโจโฉ ครั้นเขียนหนังสือเสร็จแล้ว จึงให้คนรับใช้นำไปส่งที่นายประตูบ้านโจโฉ กวนอูจึงเอาตราสำหรับที่กับทรัพย์สิ่งของที่โจโฉให้นั้น ใส่หีบลั่นกุญแจมอบหญิงคนใช้ไว้ แล้วจึงเชิญพี่สะใภ้ทั้งสองขึ้นรถ ตัวกวนอูถือง้าวขี่ม้าเซ็กเทา พาทหารสิบสองนายออกประตูเมืองฝ่ายทิศเหนือ แต่นายประตูกลับห้ามไว้ ส่วนตนเองโกรธจึงตวาดด้วยเสียงอันดัง นายประตูทั้งนั้นตกใจกลัวหนีไป กวนอูจึงให้ทหารทั้งสิบสองนายนั้น รักษาพี่สะใภ้ไปข้างหน้า กวนอูป้องกันไปข้างหลัง ทหารทั้งนั้นก็ขับรถตามทางหลวงไป ฝ่ายโจโฉเมื่อรู้ว่ากวนอูเดินทางออกไปจากเมืองแล้วก็ตกใจ แต่ด้วยเหตุที่ได้สัญญาเอาไว้แล้ว โจโฉจึงไม่ได้สั่งให้ทหารออกติดตามจับกุมกวนอู แล้วสั่งเตียวเลี้ยวว่า ท่านจงรีบตามไปห้ามกวนอูไว้ว่า เราจะขอไปส่งถึงกลางทาง เตียวเลี้ยวก็ลาโจโฉแล้วขึ้นม้าควบตามไป โจโฉจึงจัดแจงเงินทอง แล้วขึ้นม้าพาทหารประมาณสามสิบ มิได้ถืออาวุธรีบตามไปภายหลัง ฝ่ายกวนอูได้ยินเสียงร้องเรียกมาข้างหลัง ก็ชักม้าหยุดไว้ แล้วแลไปเห็นเตียวเลี้ยว กวนอูจึงถามว่า ท่านตามมาจับเราหรือ เตียวเลี้ยวจึงตอบว่า หาไม่ได้ บัดนี้มหาอุปราชแจ้งว่าท่านจะไปทางกันดารก็มีใจคิดถึงท่าน จึงให้ข้าพเจ้ารีบตามมาห้ามท่านให้หยุดอยู่ก่อน มหาอุปราชจะมาส่งท่าน กวนอูได้ฟังดังนั้นก็มีความสงสัยอยู่ ครั้นแลไปเห็นโจโฉ และทหารมิได้ถืออาวุธมา ก็ค่อยคลายความสงสัย โจโฉก็กล่าวกับกวนอูว่า ท่านจะไปเราก็ไม่ห้าม แต่เกรงอยู่ว่าเป็นทางกันดาร กลัวจะขาดเสบียงอาหาร เราจึงตามมาส่ง หวังจะให้ทรัพย์สินไว้เป็นเสบียงไป แล้วโจโฉจึงให้ทหารเอาทองแท่งถาดหนึ่งไว้ให้กวนอู แต่กวนอูก็ไม่รับเอาทองนั้น เมื่อกวนอูไม่ยินยอมรับเอาทองเช่นนี้ โจโฉจึงพูดว่า แม้ว่าท่านจะไม่รับเอาทองคำแท่งถาดนี้ ท่านจงรับเอาเสื้อนี้ไว้ แต่พออย่าให้เสียทีซึ่งเราตามมาส่งท่านเลย แล้วโจโฉก็ให้ทหารเอาเสื้อลายทองไปให้กวนอู ฝ่ายกวนอูครั้นจะลงจากม้ามารับเอาเสื้อไว้ก็ไม่ไว้ใจโจโฉ จึงยอบตัวลง แล้วยื่นง้าวไปรับเอาเสื้อมาคลุมตัวลงแล้วจึงว่า คุณของมหาอุปราชก็มีอยู่แก่ข้าพเจ้าเป็นอันมาก แล้วยังเอาเสื้อมาให้อีกเล่า แม้ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ ก็จะแทนคุณมหาอุปราช กวนอูก็คำนับลาโจโฉ แล้วขี่ม้าไป โจโฉก็พาทหารทั้งปวงกลับมาเมืองฮูโต สรรเสริญกวนอูว่ามีความสัตย์นัก กวนอูจึงเอาเนื้อความซึ่งโจโฉตามมาส่งนั้นเล่าให้พี่สะใภ้ฟังทุกประการ และเวลาเย็นวันนั้นกวนอูก็พาพี่สะใภ้ทั้งสองไปอาศัยนอนที่บ้านของงอหัว งอหัวก็จัดอาหารมาต้อนรับคณะของกวนอูและเตรียมที่นอนให้เป็นอย่างดี งอหัวก็กล่าวกับกวนอูขึ้นว่า บุตรของเราชื่องอปั้นเป็นทหารอองเซ็กเจ้าเมืองเอียงหยง ทางซึ่งท่านจะไปเมืองกิจิ๋วเราจะฝากหนังสือไปให้งอปั้นด้วย กวนอูก็รับคำ พอรุ่งเช้ากวนอูก็พาพี่สะใภ้เดินทางต่อไป แม้ว่ากวนอูจะได้รับอนุญาตจากโจโฉ ให้พาพี่สะใภ้เดินทางไปหาเล่าปี่แล้วก็ตาม แต่เมื่อกวนอูไม่มีหนังสือเบิกด่านมาจากโจโฉ บรรดานายด่านและขุนศึกทั้งหลายที่รักษาเส้นทางอยู่จึงทำการขัดขวาง ไม่ให้กวนอูและคณะเดินทางต่อไปได้ กวนอูจึงจำต้องต่อสู้กับบรรดานายด่านเหล่านั้นและสังหารขุนศึกของโจโฉไปถึงหกนาย เมื่อกวนอูพาพี่สะใภ้ทั้งสองข้ามแม่น้ำฮองโหไปได้แล้ว ก็ได้พบกับซุนเขียนกวนอูก็มีความยินดีฝ่ายซุนเขียนก็กล่าวขึ้นว่า ข้าพเจ้าคิดอ่านกับเล่าปี่ให้ลาอ้วนเสี้ยวมาอยู่เมืองยีหลำ จะได้คิดการกำจัดโจโฉเสียอ้วนเสี้ยวก็ยอมให้เล่าปี่มา บัดนี้เล่าปี่เกรงอยู่ว่าท่านจะตรงไปเมืองอ้วนเสี้ยวจึงให้ข้าพเจ้ามาสกัดอยู่ต้นทางคอยแจ้งเหตุว่าเล่าปี่มาอยู่ณเมืองยีหลำแล้ว กวนอูก็พาพี่สะใภ้ทั้งสองพร้อมด้วยซุนเขียนเดินทางไปหาเล่าปี่ที่เมืองยีหลำขณะเมื่อกวนอูและคณะเดินทางอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงทหารข้างหลังนั้นอื้ออึงมา และกวนอูเหลียวหลังไปเห็นแห่หัวตุ้นคุมทหารข้ามแม่น้ำตามมาเป็นอันมาก ฝ่ายแห่หัวตุ้นขับม้าขึ้นไปหน้าทหารแล้วร้องว่าอ้ายกวนอูหยุดก่อนกวนอูได้ยินดังนั้นจึงว่าแก่ซุนเขียนให้คุมรถไปก่อนเถิดเราจะอยู่ป้องกันภายหลัง แล้วกวนอูก็ชักม้ากลับหน้ามายืนอยู่ ครั้นเห็นแฮหัวตุ้นเข้ามาใกล้ กวนอูจึงร้องถามว่า ซึ่งท่านคุมทหารมานี้เราเห็นจะล่วงคำมหาอุปราช แฮหัวตุ้นจึงตอบว่าท่านมิได้มีหนังสือมหาอุปราชเบิกด่านมาและท่านองอาจหักหาญล่วงด่านผ่านเมืองมาเป็นหลายตำบลฆ่าเจ้าเมืองแลนายด่านเสีย และมิหนำซ้ำยังฆ่าทหารรองของเราซึ่งมาตั้งค่ายขัดทัพอยู่นี้เสียอีกเล่า เราจะจับท่านส่งเข้าไปให้มหาอุปราชทำโทษจงสาหัส แล้วก็ขับม้ารำทวนเข้าไปจะจับตัวกวนอูพอม้าใช้ควบม้าร้องห้ามว่า อย่าให้ทำร้ายแก่กวนอูเลย จากนั้นจึงเอาหนังสือนั้นส่งให้แฮหัวตุ้นแล้วว่า มหาอุปราชมีใจเมตตาว่ากวนอูนี้เป็นคนมีความสัตย์ บัดนี้จะไปหาเล่าปี่ กลัวว่าเจ้าเมืองแลนายด่านทั้งปวงจะขัดไว้ จึงให้ข้าพเจ้าถือหนังสือเบิกด่านมาให้ท่านทั้งปวงแจ้ง แฮหัวตุ้นจึงถามมาใช้ว่า กวนอูบังอาจหักหาญฆ่าเจ้าเมืองแลนายด่านเสียเป็นหลายตำบลนั้น มหาอุปราชแจ้งหรือไม่ มาใช้จึงบอกว่า กวนอูทำทั้งนี้ มหาอุปราชยังไม่แจ้ง แฮหัวตุ้นจึงว่า กวนอูทำผิดมากอยู่ มหาอุปราชยังไม่แจ้ง เราจะจับตัวส่งเข้าไปให้จงได้ กวนอูได้ฟังดังนั้นก็โกรธ แล้วกวนอูก็ขับม้าเข้ารบกับแฮหัวตุ้นได้สิบเพลง พอเห็นม้าใช้อีกคนหนึ่งถือธงสำหรับทัพโจโฉโบกห้ามมา แล้วร้องว่า ท่านทั้งสองอย่าเพิ่งรบกัน มหาอุปราชเกรงว่าตามด่านทางจะกักขังกวนอูเอาไว้ จึงให้ข้าพเจ้าเอาธงสำหรับทัพมาห้ามเป็นสำคัญ แฮหัวตุ้นจึงถามว่า มหาอุปราชแจ้งหรือไม่ เมื่อกวนอูมากลางทางฆ่าผู้คนเสียเป็นอันมาก มาใช้จึงบอกว่า มหาอุปราชยังไม่แจ้ง แฮหัวตุ้นจึงว่า กวนอูทำล่วงอาญา มหาอุปราชก็ยังไม่แจ้ง จะปล่อยให้ไปนั้นยังไม่ได้ แล้วก็สั่งทหารทั้งปวงให้ล้อมกวนอู กวนอูเห็นดังนั้นก็โกรธ จึงขับม้ารำเงาเข้าสู้กับแฮหัวตุ้น ในตอนนั้นเอง เตียวเลี้ยวก็ควบม้ามาถึง และร้องห้ามว่า ท่านทั้งสองอย่ารบพุ่งกัน แฮหัวตุ้นกับกวนอูก็หยุดอยู่ เตียวเลี้ยวจึงบอกแก่แฮหัวตุ้นว่า มหาอุปราชแจ้งอยู่ ว่ากวนอูหักด่านออกมา แล้วฆ่าเจ้าเมืองแลในด่านเสียนั้น มหาอุปราชคิดเกรงอยู่ว่า ทหารทั้งปวงจะมีใจผูกแค้น จะช่วยกันมารบพุ่ง มีให้กวนอูไปโดยสะดวก จึงให้เรารีบมาห้าม ถ้าท่านจะไม่ให้กวนอูไปนั้น เห็นจะล่วงคำมหาอุปราช แฮหัวตุ้นได้ฟังดังนั้น ก็พาทหารซึ่งล้อมไว้นั้นถอยออกมา ในความจริงแล้ว โจโฉคิดจะยกกองทัพไปตามจับกวนอู แต่ก็เกรงคนทั้งปวงจะนินทาว่าเจรจาเป็นคำสอง บัดนี้กวนอูก็ล่วงออกไปพ้นแดนเมืองฮูโตแล้ว จำจะทำคุณไว้ให้ตลอดดีกว่า ภายหน้าไป กวนอูจะได้คิดถึงคุณ จึงแกล้งให้ม้าใช้ ถือหนังสือแลธงกับเตียวเลี้ยวไปห้าม จะให้เห็นว่าน้ำใจโจโฉรักกวนอูอยู่เป็นอันมาก ถึงทำผิดสิ่งใดก็มิได้เอาโทษ ฝ่ายกวนอูก็กล่าวกับเตียวเลี้ยวว่า ท่านจงช่วยว่าแก่มหาอุปราชด้วยว่า อย่าขัดเคืองเราเลย ได้มีคุณแล้ว จงทำให้ตลอดไปเถิด ภายหน้าเราจะแทนคุณมหาอุปราช เตียวเลี้ยวก็ลากวนอูกลับไป เรื่องราวกำลังสนุกเลยนะครับ และในตอนหน้ามาร่วมลุ้นกันต่อว่าจะเกิดเหตุอะไรอีกบ้าง ติดตามได้ใน CMG Podcast EP หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ